ว้าวบรรยากาศเช้านี้นะน้าเล็กมาอยู่กลางน้ำฮะ บนเรือลำน้อยของน้าเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยลำนี้ เนี่ย มานั่ง จิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาติฮะนู่นฮะ ชมธรรมชาติสวยๆกัน รอบตัว มีแต่น้ำฮะนะ เดี๋ยวน้าเล็กพาชมบรรยากาศ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆครับ จิบกาแฟ อยู่บนเรือลำน้อยนะ นะมาชมธรรมชาติอยู่ กลางคลองเนี่ยนะ รอบๆตัวเรามีแต่น้ำทั้งนั้นเลย บรรยากาศสบายๆวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะปลอดโปร่ง นะอากาศก็ดีไม่ไม่ร้อนนะ น่าจะย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ลมหนาวก็พัดมาเอื่อยๆนะสบายๆ นี่แหละอยู่อย่างน้าเล็กแบบสไตล์ของน้าเล็กเนี่ย สบายๆฮะ ใช้ชีวิตแบบ slow life นะอยู่กับธรรมชาติ ก็มีความสุขดีฮะนะ ดูเพลิดเพลินฮะ เราไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะ อยู่ตรงนี้นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ธรรมชาติสวยงาม นะ คือบางทีอะ ธรรมชาติ ก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ จิตใจเราแจ่มใสนะ และอย่างหนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรเราจะอยู่กับธรรมชาติได้ดี อยู่อย่างไรเราจะสร้างสรรค์ธรรมชาติให้มันน่าอยู่ นะ นะน้าเล็กก็พยายามทำพยายามเรียนรู้ นะ อ่ะพายเรือชมธรรมชาติกันนะ เราเลาะมาชมสะพานกันหน่อย หัวเรือจะส่ายนิดนึง เพราะเป็นการพายเรือ บรรยากาศริมคลอง ต้นไม้ก็นี่แหละต้นฉำฉาหรือว่าจามจุรีนะ เอ็นลงมาเกือบ ถึงน้ำ เดี๋ยวเรา วนกลับดีกว่า กลับไป ถิ่นของเราฮะนะ ท้ายคลองฮะ เดี๋ยวนั้นเลยก็จะ พายเรือไปข้างหน้า พาชมบรรยากาศฮะ นี่ฮะก็พายมาถึงตรงมุมสะพานนะ จะเห็นบรรยากาศสวยงามเลยดูความร่มรื่นฮะ ของ คลองของเรานะก็ถือว่าเป็นคลองที่สะอาด น้ำที่นี่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี นี่แหละบรรยากาศสบายๆนะเลยก็เก็บมาฝากกันฮะ ยามเช้า ริมคลอง ต้นมะพร้าวเห็นไหมฮะ นี่ มะพร้าวลูกดกนะเนี่ย แต่เก็บกินยากเหลือเกินมันอยู่สูง ดูฮะ มะละกอข่า กล้วยนะ มีหมด ต้นมะยมนู่นนะ เนี่ยบรรยากาศสบายๆอยู่ริมคลองเนี่ย อืม ก็ บรรยากาศน่าอยู่ฮะ เนี่ย แฟลตที่พักของน้าเล็กก็เป็นอย่างนี้แหละ สองฝากฝั่งทางนี้ก็เป็นอีกแฟลตของ น้อง พยาบาลผู้หญิงนะเป็นแฟลตโสด นี่แหละเก็บบรรยากาศความร่มรื่นมาให้ชมกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ